Good morning ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบนะคะ เราก็กำลังจะรอพยาบาลมารับตอน แปดโมงเพื่อไปตรวจโควิดครั้งแรก เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเจ็บขนาดไหนนะ แต่ได้ข่าวว่ามันอันที่เขาขึ้นจมูกนี่เป็นอะไรที่แบบเจ็บมาก แต่ we'll see ก็มีอัปเดตแค่นี้แหละ เดี๋ยวกลับมาค่อยเล่าแล้วกันว่ามันเป็นไงนะคะ ตรงนู้นนะคะ ถ้าเรามองไปดีๆก็จะมีพี่พยาบาลตรงที่เราจะไปตรวจโควิดนะคะ
อย่าหนีพี่เขานะ Stay there, stay there. เสร็จแล้วลูกถอยหลังออกมา
เรียบร้อยแล้วค่ะ
น้ำตาไหลว่ะ
โอเคทุกคนเราก็ได้กลับมาจากตรวจโควิดนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปอันที่เห็น คือน้ำตาไหลนะคะ แล้วจมูกเรารู้สึกเหมือนมีน้ำมูกเยอะ คือมันเจ็บ มันไม่ใช่เจ็บอะ แต่มันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีนะคะ คือมันแบบขึ้นไปถึงแบบสมอง เลยเราต้องแบบพยายามหายใจนิดนึง แต่ก็จบไปอันแรกนะคะ เหลืออีกสองอัน แล้วก็คือจบ อาหารเช้าวันนี้นะคะ ก็มีไข่ไส้กรอกบรอกโคลี แล้วก็เบคอน แล้วก็มีขนมปัง แล้วก็ผลไม้นะคะ แล้วก็เราก็นั่งดูไอ้ Emily in Paris เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะ ตอนนี้เราก็นั่งทำงานอยู่นะคะ ไม่ใช่ทำงานหรอก ตอนนี้เรานั่งหาข้อมูลแล้วก็พยายามลบของบนเครื่องคอมนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะเต็มแล้ว เราก็พยายามหาวิธีเก็บของอยู่แล้วว่าเครื่องไอ้เนี่ยแม่งเพี้ยนว่ะ มันบอกว่าเราสามสี่อะไรวะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาวัดไข้นะคะ เพราะว่าเราต้องส่งให้โรงพยาบาลผ่านแอปก่อนหกโมงนะ แต่มันมีปัญหา เพราะว่าเราว่ามันวัดไม่ถูกอะมาลองใหม่นะ อ่าตอนนี้เราก็ได้วัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่บนแอป แอปที่เขาให้เราดาวน์โหลด เดี๋ยวเราปิดเพลงก่อนดีกว่า แอปที่เขาให้เราดาวน์โหลด มันชื่อ A c o s t e App นะคะ เราก็จะกดเข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปในนี้เลย แล้วก็ สามสิบหกจุดสอง นะคะ เราก็ใส่ที่เราได้วัดไปแล้วก็กดอาการอาการเราก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ พอเรียบร้อยเราก็กด send ก็คือแค่นี้ง่ายมาก แต่เราต้องทำสองครั้งต่อวันนะคะ คือก่อน สิบโมงแล้วก็ก่อน หกโมงทำไมอยู่คิดถึงอ่ะ ไปไปตรวจโควิดมาเจ็บสมองเจ็บจมูกชิบหายเว้ย My nose still hurts. ลึกแบบน้ำตาไหลข้างหนึ่งอะอายุเห็นวิดีโอใช่ป่ะตอนแรกตื่นเต้นเว้ยสุดท้ายก็แบบ you know ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำท่าออกกำลังกายกันนะคะ ท่าแรกที่เราทำนี่คือช่วยเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะสำหรับคนที่หลังค่อมแบบเรา ต่อไปก็จะเป็นท่าท้องนะคะ เราจะทำสิบนาทีเกือบทุกวันเพื่อเป็นการช่วยทำให้หน้าท้องและหลังของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าออกกำลังกายทุกอย่างเราจะลิงก์มันไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ ท่าพวกนี้เราจะสลับกันไปมา เพราะถ้าเราทำท่าเดิมๆทุกวันมันจะไม่ได้ช่วยสร้างกล้ามเนื้อตรงบริเวณอื่นที่ขาดนะคะ เลยแนะนำว่าวันหนึ่งให้ทำโอเคตูดหลังแล้วก็ท้องคือครึ่งชั่วโมงนะคะ ทำวันหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ทำเหมือนกันแต่คือแค่ทำท่าของยูทูบเบอร์อีกคนอย่างเงี้ย อันนี้คือวิธีการออกกำลังกายของเรานะคะ เหตุผลที่เราชอบทำพวก floor exercise พวกเนี้ย เพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้บาดเจ็บ เพราะว่ามันใช้น้ำหนักของตัวเราเองใช่ไหม แล้วก็สองมันฟรีแล้วเราจะทำที่ไหนเวลาไหนก็ได้ และสามถ้าเราทำแค่ครึ่งชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยสักสี่ครั้งต่ออาทิตย์มันก็จะทำให้ตัวเราโทนขึ้นนะคะ คือใครที่เป็นห่วงเรื่องแบบถ้ายกเวทหนักๆอย่างเงี้ยว่ากล้ามเนื้อจะใหญ่ไหม ถ้าทำกับน้ำหนักของตัวเรานะคะ มันไม่มีทางที่จะใหญ่ และใครที่เป็นกระดูกสันหลังคดแบบเราหรือเป็นคนที่มีอาการปวดหลังบ่อยๆอย่างเงี้ยแนะนำให้ทำท่าพวกนี้นะคะ เพราะมันช่วยผ่อนคลายอาการจริงๆ เพราะกล้ามเนื้อหลังมันจะแข็งแรงขึ้นนะคะ และเราก็ได้เห็นผลของมันแบบเมื่อก่อนเราแค่ก้มลงแปรงฟันอย่างเงี้ยยังเจ็บหลังเลย แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นอาการพวกนั้นแล้ว เพราะว่าเราเริ่มออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะคะ เลยแนะนำให้เริ่มทำทีละนิดทีละหน่อย แต่ที่สำคัญก็คือต้องทำให้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือแนะนำให้หาท่าที่ตัวเราเองชอบ เพราะว่ายังไงร่างกายของเราทุกคนยังไงมันก็ไม่เหมือนกันเลยหาท่าที่เหมาะสมสำหรับตัวเรานะคะ ถ้าเกิดยากไปก็อย่าไปฝืน คือต้องเริ่ม baby step ทีละนิดทีละหน่อยแล้วเดี๋ยว มันก็จะไม่ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่คือเราก็จะเห็นว่าโอเคเราเริ่มทำท่าที่เมื่อก่อนเราคิดว่ายาก เราตอนนี้เราก็เริ่มทำได้ แล้วหลังออกกำลังกายเสร็จก็อย่าลืม ยืดตัวนะคะ เพราะมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก และในวันที่เราขี้เกียจเราไม่อยากออกกำลังกาย เราก็จะ ยืดทุกวันนะคะ แค่ห้านาทีก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไร ก็มีแค่นี้แล้วค่ะ โอเคทุกคนอาหารมื้อเย็นนี้ก็จะเป็น spring roll แล้วก็มีข้าว แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ คือเขาก็จะเสิร์ฟในจานที่สามารถรีไซเคิลได้ พอเรากินเสร็จเราก็ใส่ถุงแดง แล้วก็มัดแล้วก็ไว้ข้างนอก ก็ มีแค่นี้แหละค่ะสำหรับมื้อ เย็นวันนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ jacuzzi tub นะคะ คือ น้ำนี่เติมช้ามาก เพราะว่าอ่างมันใหญ่มาก เราก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยว พอมันเติมเสร็จแล้วเราจะใส่ bath bomb แล้วก็ลองใช้มันนะคะ โอเคทุกคนระหว่างรอให้น้ำจากุซี่เย็นขึ้นนะคะ เราก็จะมา scrub หน้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมามาสเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ scrub ที่เราจะใช้นะคะก็คือมาจากยี่ห้อ Wishful อันนี้เป็นเอนไซม์ scrub ที่ ทำให้ผิวเรา glow นะคะ มันก็จะมีส่วนผสมของเอนไซม์สับปะรดแล้วก็ มะละกอแล้วก็มี เอ เอช เอ แล้วก็ บี เอช เอ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ทำกันก่อนเลยด้วยกัน อือหือเปิดยากมากเลย โอเคทุกคนเราเปิดได้แล้วค่ะอันนี้เราก็ไม่เคยใช้นะ เราเพิ่งซื้อมาลอง กลิ่นก็กลิ่นหอมนะคะ กลิ่น กลิ่นเหมือนสปา อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวเรามาลองเลยแล้วกัน เนี่ยทุกคน เราพยายามเปิดเองมันทำให้นิ้วเราแดงมากว่าเม็ดมันมีนะทุกคน แต่เม็ดมัน มันเล็กมากอะ แล้วส่วนตัวเราเราชอบพวกสครับที่ไม่ค่อยเม็ดใหญ่ๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเบาต่อผิวหน้าเรานะคะเนี่ยเห็นปะ เราไม่รู้ว่ามัน อันนี้มันเป็นผิวเราหรือว่าไอตัวสครับที่มัน สร้างขึ้นนะคะ ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้น้ำเพราะไอตัวสครับอันเนี้ยมันก็มีน้ำข้างในอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรช่างเถอะ ถ้าดูจมูกเห็นปะทุเรศมากเลย เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผิวเราหรือเปล่านะ โอเคไม่รู้แหละเดี๋ยวล้างหน้าก่อนเลยแล้วกัน โอเคหน้าเราก็ได้ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ความรู้สึกของผิวก็ เหมือนเดิม ต่อไปนะคะมาสที่เราจะใช้ คิดอยู่ว่าจะเอาไอ้ตัวนี้หรือว่าไอ้ตัว Glam Glow ดีเดี๋ยว โอเค เราเอาไอ้ตัว Glam Glow ดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ใช้มานานนะคะ อันนี้ก็เป็น Thirsty Mud อันนี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้เราก็เคยใช้เมื่อก่อน เมื่อก่อนเราใช้แบบข้ามคืน แต่วันนี้เราจะใช้แค่ ยี่สิบ นาทีก็พอ มันมีอาการแสบๆผิวนิดนึง แต่เราก็จำได้ว่าตอนเราใช้หลายปีที่แล้ว มันก็เป็นอาการนี้เหมือนเดิม ใครเป็นปะหรือว่าเป็นแค่เราคนเดียว แต่ เดี๋ยวเราจะไปเข้าอ่างจากุซี่นะคะ แล้วเผื่อใครสนใจ ไอ้ครีมล้างหน้าที่เราใช้ก็เป็นของ Kiehl's นะคะ นี่คือเราได้ล้างหน้ามาก่อน อันนี้ ถามความคิดเห็นแล้ว อันนี้เราแค่เฉยๆอะอันนี้เราซื้อเพราะว่า มันเป็นอันเดียวที่เขา มีอยู่ใน สนามบินนะคะ นี่นะคะ ตัว Goddess Bomb ที่เราจะลองใส่ ทุกคนดูน้ำนะคะ มันก็จะออกเป็นเพชรสีม่วง สวยมากเลย นี่นะคะ คือ Goddess Bomb กลิ่นก็กลิ่นหอมดีนะ กลิ่นเหมือนน้ำหอมเลย โอเคทุกคนเราก็ได้อาบน้ำแล้วก็แช่อ่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ skin care routine ของตอนที่เรากักตัวแล้วกัน แต่ มันไม่รวมทุกอย่างที่เราปกติทำนะคะ นี่คือเราแค่ใช้สิ่งที่เราจำเป็นจริงๆ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีของมาเยอะนะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็น eye cream นะ อันนี้เป็นของ Lancome อันนี้เราซื้อมาเพราะว่าเราเห็นว่ามันช่วยเป็นเซรั่มสำหรับขนตาด้วย แล้วเราก็ชอบตรงที่มันเป็นหัว อย่างเงี้ย เพราะมันจะเย็นๆใต้ตานิดนึงนะคะ เราก็จะทามัน แต่ eye cream เอาตรงๆนะเราไม่รู้ว่ามันช่วยเรื่องริ้วรอยจริงหรือเปล่า เราแค่ใช้ไปตามนั้นแหละ ต่อไปนะคะเราก็จะลงแค่ moisturizer อันที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นของ Origins เป็น High Potency Night Vitamin นะคะ อันนี้ก็มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ คือปกติแล้วถ้าเกิดเราอยู่บ้านเราก็จะใช้พวก โทนเนอร์ mist เซรั่มหรือว่าน้ำมันนะคะ แต่คือเรา ไม่ได้เตรียมมาเรามีแค่ อันนี้แล้วเดี๋ยวสำหรับปากนะคะ เราก็จะใช้ลิปบาล์มมาจาก ยี่ห้อชื่อ Erin นะคะ นี่เป็น Rose Lip Balm อันนี้ก็คือ ได้มาเป็นของแถม และเป็นไซส์ที่ เหมาะสำหรับการพกพามาก สำหรับหน้าก็มีแค่นี้นะคะ และสำหรับตัวเราได้ใช้น้ำมันลงก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นจากแบรนด์ชื่อนุกแล้วก็เราก็ลงตามไปด้วย body lotion นะคะ อันที่เราใช้ก็คือของ Tromborg อันนี้เป็นเราซื้อมาจากเดนมาร์ก กลิ่นมันก็มันก็หอมดีเพราะว่ามันทำมาจาก แบบพวก aromatherapy เพื่อช่วยให้แบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเลยเราชอบใช้ด้วยกันนะคะ ก่อนนอนนะคะ วันนี้เราก็กำลังดูซีรีส์ ที่เพิ่งออกมาบน Netflix นะคะ มันชื่อ Emily in Paris อันนี้มันก็เกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับผู้หญิงที่ ไปทำงานที่ปารีสเราอยู่แค่ อี พี สาม เอง แต่มันทำให้เราคิดถึง Devil's Wear Prada หนังนั้น แต่คือมันทำเป็นซีรีส์แทน แล้วก็มันเกี่ยวกับโรแมนติกหนังรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังเรา ดูซีรีส์ก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ได้ซื้อหนังสือ มาอ่านนะ เพราะว่าเราเพราะเราไม่รู้จะทำอะไรช่วงกักตัวจริงๆ แล้ว ปกติเราเราไม่อ่านหนังสือแต่เราจะเริ่มอ่านนะคะ อันที่เราอ่านวันนี้เกือบครึ่งทางแล้ว มันชื่อ The Happiness Trap เราว่าหนังสือเนี้ยเป็นหนังสือที่ดีมากสำหรับคนที่ เหมือนคล้ายๆเราอะแบบ บางทีมองชีวิตในแบบแง่ลบหรือว่า ไม่ค่อยเก่งเรื่องการ ควบคุมอารมณ์ตัวเอง บางทีแบบซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคคิดมาก สอนวิธีการคิดและวิธีการควบคุมอารมณ์ เวลาความเศร้ามันเข้ามา คือเขาจะบอกว่าไม่ต้องหลีกเลี่ยงมันนะคะ คือเขาจะสอน เทคนิคในหลายเทคนิคทำให้ลองไปอ่านหนังสือนี้ดูนะคะ เพราะเขาจะสอนวิธีการคิดแล้วก็ควบคุมได้ ในแบบที่ มีประโยชน์นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับ Night Routine เล็กๆช่วงกักตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย